เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีแฟนๆจากเรื่องโบรูโตะและนารูโตะทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราจะมาทำเกี่ยวกับนารูโตะว่าทำไมตัวของนารูโตะแล้วก็โคโนฮะเนี่ยถึงไม่ใช้วิชาสัมภเวสีคืนชีพสู้กับพวกกลุ่มคาระนะครับผมหรือว่าอิชิกิก็ได้ซึ่งก็ถ้าใครอยากรู้กันแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลยก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบอกก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าวิชาสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยโฮคาเงะรุ่นที่2หรือว่าโทบิรามะนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยโทบิรามะก็เก็บไว้นะครับเป็นวิชาต้องห้ามซึ่งก็สั่งห้ามใครเรียนอะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็มีโอโรจิมารุเนี่ยนำออกไปใช้นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปพัฒนาต่อนะครับแล้วก็คนต่อไปที่สามารถใช้ได้นั่นก็คือคาบุโตะนั่นเองซึ่งคาบุโตะเองเนี่ยมันก็พัฒนาต่อแล้วก็ใช้เหมือนกับโอโรจิมารุนะครับผมซึ่งมันก็เลยทำให้มี3คนเท่านั้นบนโลกนินจาที่มีการเปิดเผยว่าสามารถใช้วิชาสัมภเวสีคืนชีพได้นะครับซึ่งกลไกในการใช้เนี่ยเพื่อนๆที่ติดตามนารูโตะมาอย่างดีแล้วเนี่ยก็น่าจะรู้กันดีนะครับว่ากลไกก็คือต้องมี DNA หรือว่าเซลล์ของคนที่อยากจะให้คืนชีพขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องมีร่างสังเวย1ร่างแล้วก็จะต้องมีคาถากำกับด้วยนะครับผมซึ่งถ้าจะคลายวิชานี้เนี่ยก็จะต้องประสานอินตามนี้เลยนะครับก็คือชวดฉลูวอกขานมะโลงกุลนั่นเองนะครับผมก็ถ้าประสานอินตามนี้เนี่ยก็จะสามารถคลายวิชานี้ได้นะครับเพราะว่าต่อให้คนใช้วิชาตายเนี่ยวิชาก็ไม่คลายนะครับจนกว่าจะประสานอินตามนี้นะครับผมซึ่งตัวของวิชาสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับกลไกในการใช้แล้วก็กลไกในการคลายนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกฎนะครับผมก็ลืมไปเลยซึ่งกฎนี้เนี่ยคือถ้าผู้ใช้เนี่ยไม่ได้ตายไปที่นรกนะครับผมเราพูดกันง่ายๆถ้าไม่ไปที่นรกหรือสวรรค์เนี่ยก็ไม่สามารถเรียกได้นะครับอย่างเช่นพวกที่โดนคาถาปิดผนึกซากอสูรอย่างเงี้ยที่วิญญาณเข้าไปอยู่ในท้องของยมทูตอย่างเงี้ยก็ต้องไปคายจากท้องของยมทูตก่อนนะครับซึ่งก็จะมีวิธีตามแบบของโอโรเลยคือไปเอาหน้ากากแล้วก็เข้าพิธีนะครับผ่าท้องเพื่อที่จะวิญญาณเนี่ยออกมานะครับถึงจะใช้วิชาสัมภเวสีคืนชีพได้นะครับผมซึ่งนี่ก็จะเป็นกฎโดยรวมทั้งหมดของวิชานี้นะครับและเราไปดูข้อที่1กันเลยดีกว่าว่าทำไมนารูโตะแล้วก็โคโนฮะเนี่ยถึงไม่ใช้วิชานี้สู้กับศัตรูใหม่ๆอย่างพวกกลุ่มคาระแล้วก็ พวกอิทธิกินะครับผมซึ่งเราเนี่ยก็คาดการได้ว่าคาถาต้องห้ามอันนี้เนี่ยอาจจะขัดต่อความเป็นมนุษยธรรมของนารูโตะก็ได้นะครับเพราะว่าคาถานี้เนี่ยตอนที่ใช้ตัวสังเวยหรือว่าใช้มนุษย์สังเวยเนี่ยต้องใช้มนุษย์เป็นๆนะซึ่งต้องจับมาแบบเป็นๆแล้วก็สังเวยให้วิญญาณของคนที่เราอยากจะให้กลับมาอยู่บนโลกใหม่เนี่ยเข้ามาสิงนะครับผมซึ่งมันก็ต้องสังเวยชีวิตของคนคนหนึ่งไปมันก็อาจจะทำให้รู้สึกว่าผิดมนุษยธรรมของนารูโตะไปนะครับผมแน่นอนว่านารูโตะเนี่ยไม่ทำแบบนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นคุณค่าในชีวิตคนมากๆนะครับผมก็ต้องเป็นพวกแบบชั่วๆเท่านั้นนะอย่างเช่นถ้าตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกโอโลเนี่ยได้อยู่เพราะโอโลเนี่ยรู้สึกว่าจะมีร่างโคลนเยอะนะครับผมก็ใช้ร่างโคลนของตัวเองเนี่ยที่สร้างเป็นมิสกิเนี่ยเอามาใช้เป็นร่างสังเวยได้อยู่นะครับแล้วก็ข้อที่2เลยนะครับข้อที่2คือคาถานี้เนี่ยมันอาจจะซับซ้อนเกินไปนะครับที่ตัวของนารูโตะเนี่ยจะเรียนรู้ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าคาถานี้เนี่ยถูกเรียกว่าคาถาต้องห้ามใช่ไหมแล้วก็ตัวของโทบิรามะเองเนี่ยเขาก็เคยพูดออกมานะครับตอนที่โอโลใช้เป็นรอบที่2ก็คือรอบในศึกสงครามโลกนินจาครั้งที่4เนี่ยเขาบอกว่าคาถาของเขาเนี่ยที่เขาสร้างเนี่ยมันใช้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งตัวโอโลที่ได้ชื่อว่าเป็นอัจฉริยะเนี่ยมันก็ตอบกลับมาแบบว่าห้วนๆเลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นอะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งมันก็สื่อให้เรารู้แล้วนะครับว่ารุ่นที่2เนี่ยเขาก็คงคิดไว้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้คาถาที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันก็น่าจะมีระดับยากพอสมควรเลยนะไม่ใช่ว่าใครจะใช้ได้ซึ่งแต่โอโลใช้ได้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับแล้วก็ถ้าเป็นนารูโตะก็อาจจะคงยากสักหน่อยนะครับสำหรับการที่นารูโตะเนี่ยจะมาใช้วิชานี้นะครับพอดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นวิชาที่ซับซ้อนพอสมควรนะครับบวกกับเงื่อนไขที่ตัวของนารูโตะเองเนี่ยก็ไม่น่าที่จะทำได้ด้วยนั่นก็คือการใช้มนุษย์นั่นเองนะครับผมซึ่งมันผิดจริยธรรมอย่างที่ผมได้พูดไปในข้อแรกนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ข้อที่3มันเลยดีกว่าข้อที่3คือความเสี่ยงที่จะเกิดสงครามครั้งใหญ่อีกครั้งเพราะคาถาสัมภเวสีคืนชีพเพราะว่าถ้าเรียกคนที่มันไม่ค่อยหวังดีกับโลกนินจาขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คนคนนั้นเนี่ยหันเขี้ยวเล็บมาใส่เราได้นะครับและยิ่งถ้าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆและสามารถที่จะหลุดออกจากคาถาได้เหมือนมาดาระเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดออกมาได้เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นอิสระแล้วมันก็สามารถโจมตีใส่ใครก็ได้นะครับซึ่งมันเสี่ยงมากเลยถ้าใช้แบบนั้นไปแล้วปุ๊บแล้วถ้าเกิดมันหลุดออกมาได้มันไปป่วนหมู่บ้านอื่นซึ่งโคโนฮะเนี่ยถูกยืนยันแล้วว่าเป็นหมู่บ้านที่ครอบครองวิชานี้อยู่ยังไงหมู่บ้านอื่นก็ต้องคิดอยู่แล้วนะครับว่าโคโนฮะเนี่ยส่งไอ้คาถาสัมภเวสีคืนชีพมาเนี่ยเพื่อที่จะต้องการเปิดศึกอะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งมันก็มีความเสี่ยงตรงนี้ด้วยมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่ทำให้นารูโตะเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่ว่าจะใช้ดีหรือไม่ใช้ดีนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ หัวข้อที่ 4 กันบ้างดีกว่า หัวข้อที่4เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่ว่าเพราะคาถาสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์สำหรับโอซึซึกินะครับผมซึ่งก็จะพูดทำนองแบบว่าอาจจะทำอะไรพวกโอซึซึกิไม่ได้หรือเปล่านารูโตะก็เลยไม่เอามานะครับเราก็จะสังเกตได้เลยจากพวกโอซึซึกิส่วนใหญ่นะครับคาถานินจาที่เป็นคาถานินจาของโลกมนุษย์เนี่ยมักจะทำอะไรพวกเขาไม่ค่อยได้นะครับอย่างเช่นตัวของคางูยะอย่างเงี้ยขนาดเทวีสุริยาเนี่ยยังทำอะไรเขาไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของอิทิกิอะไรทำนองนี้นะครับผมซึ่งคาถาที่จะทำให้พวกตัวของโอซึซึกิเนี่ยได้รับผลกระทบมากที่สุดก็จะมีแต่วิชาเซียนเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าอัญเชิญพวกสัมภเวสีขึ้นมาได้เนี่ยก็จะต้องคัดเลือกจากผู้ที่มีวิชาเซียนขึ้นมาเท่านั้นนะครับมันถึงพอที่จะเอามาใช้ประโยชน์แล้วก็เอามาใช้งานได้บ้างนะครับแต่ถ้าแบบอัญเชิญขึ้นมาเลยแบบเอาจำนวนไว้ก่อนไม่ได้คัดคุณภาพเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเปลืองพลังงานมากนะครับเพราะว่ามันต้องใช้จำนวนคนสังเวยค่อนข้างที่จะเยอะและถ้าเราไม่คัดคุณภาพเนี่ยก็อาจจะเหมือนแบบอัญเชิญขึ้นมาแบบไร้ประโยชน์นั่นเองนะครับผมซึ่งก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะครับที่ตัวของนารูโตะเนี่ยอาจจะไม่ได้อัญเชิญใครขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้าคนที่ใช้วิชาเซียนได้เนี่ยเราก็จะนับจำนวนคนได้เลยนะในโลกนินจานะครับก็จะมีฮาชิรามะคนที่ตายไปแล้วเท่านั้นนะก็จะมีฮาชิรามะ1คนพอที่จะเอามาใช้งานได้อยู่มาดาระอย่างนี้ก็พอได้นะครับเพราะว่าเขามีเซลล์ของฮาชิรามะอยู่ตรงหน้าอกใช่ไหมแล้วก็ตัวของจิริยะอย่างเงี้ยได้อยู่นะครับผมแล้วก็ตัวของมินาโตะพอได้บ้างเล็กน้อยนะครับผมอะไรทำนองนี้นะครับก็ประมาณเท่านี้แหละที่พอจะอัญเชิญขึ้นมาใช้งานนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ข้อที่5กันเลยดีกว่าข้อที่5เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับว่าเนื่องจากการใช้คาถาสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยถ้าใช้ในทางที่ผิดเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อคนรุ่นต่อไปหรือว่าเด็กรุ่นหลังได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมอาจจะขอขยายความว่าถ้าใช้ในทางที่ผิดหมายความว่าถ้าเราเอามาใช้ในการต่อสู้หรือว่าในสนามรบกับพวกกลุ่มคาระเนี่ยถ้าเด็กรุ่นใหม่เห็นเนี่ยก็จะรู้สึกว่าวิชานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากก็ไม่ต้องไปฝึกวิชาไหนกันแล้วมุ่งเน้นแต่วิชานี้ก็พอนะครับเพราะว่าใช้คนตายเนี่ยมาสู้แทนนะครับก็จะไม่เสียคนเป็นนั่นเองเพราะว่าวิชาสัมภเวสีคืนชีพเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาตัวเองได้ใช่ไหมครับก็ไม่ว่าจะบาดเจ็บแค่ไหนหรือว่าจะโดนโจมตีหนักแค่ไหนเนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้เหมือนเดิมนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นการปลูกฝังความคิดผิดให้กับคนรุ่นใหม่นะครับผมถ้าอย่างเจอแบบเด็กที่เก่งๆฉลาดฉลาดหน่อยอย่างโบรูโตะเนี้ยเห็นว่าวิชานี้มีผลดีต่อการต่อสู้มีผลลัพธ์ที่โอเคนะครับฝึกวิชานี้ขึ้นมามันก็จะผิดทั้งมนุษยธรรมนะครับเพราะว่าต้องใช้ ตัวสังเวยอะไรทำนองนี้นะครับแล้วยิ่งถ้าไปเป็นพวกแบบเด็กชั่วๆหรือว่าคนชั่วๆที่อยู่ในยุคต่อไปมันก็ยิ่งไปเข้าทางพวกเขาที่ให้ช่องทางของพวกเขาเนี่ยในการทำชั่วนั่นเองนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้นารูโตะเนี่ยไม่อยากที่จะใช้วิชานี้ขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าในครั้งที่แล้วที่ตัวของคาบุโตะมันใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสร้างความเสียหายกับโลกนินจาเนี่ยพอสมควรเลยนะครับก็แค่วิชานี้วิชาเดียวเนี่ยก็ทำให้คนเนี่ยตายไปหลายร้อยคนมากๆนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้นารูโตะเนี่ยคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับว่ามันก็ไม่ควรใช้อีกต่อไปนะครับซึ่งนี่ก็จะเป็น 5 ข้อนะครับที่เราพอคิดได้ว่าทำไมตัวของนารูโตะเนี่ยถึงไม่ใช้วิชาสัมภเวสีคืนชีพกับพวกกลุ่มคาระทั้งนั้นที่กลุ่มคาระเนี่ยเป็นเหมือนกับกลุ่มพวกไซบอร์กพวกมนุษย์ดัดแปลงใช่ไหมถ้านารูโตะใช้วิชานี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพเท่ากันนะครับเพราะว่าพวกนั้นเองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าไม่ใช่มนุษย์แล้วนะครับก็ถ้าส่งที่ไม่ใช่มนุษย์ไปสู้ด้วยเนี่ยก็อาจจะทำให้คนที่ยังเป็นมนุษย์อยู่อย่างพวกนารูโตะหรือว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยก็ไม่ต้องตายนั่นเองนะครับผมแต่ทำไมนารูโตะถึงไม่ทำก็จะมีหัวข้อประมาณที่เราเนี่ยได้พูดมาเมื่อตะกี้นี้เลยนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีหัวข้อไหนอยากจะเสริมหรือว่าอยากจะแสดงความคิดเห็นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมซึ่งคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ถ้ารู้สึกว่าผมมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไปยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ติเตือนผมมาได้ผ่านใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยและผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้าในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
I see dead eyes on the verge of suicide. I realize it's not.